สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรถเทสลาสีรุ้งคันนี้เลย
อุ้ยสวยมาก
นี่ก็คือวันนี้เราจะมารับรถคันนี้ไปรับแขกรับเชิญของเรากัน สีรุ้งที่เขาทำขึ้นมาเพราะว่าเทสลาเนี่ยเขาอยากฉลองกับเดือน Pride Month ก็คือเดือนมิถุนายนนี้
ถูกต้องป่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถกันแล้วนะคะ คันนี้คือเป็นโมเดลสาม Rear Wheel Drive ก็คือเป็นตัวที่เราเคยรีวิวว่าแบบถูกสุดของ
อืม
Tesla เออ
ใช่แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาจะเหมือนเดิมเลยไม่ได้ตกแต่งอะไร
อืม
แต่ว่าด้านนอกเขาจะ wrap เป็นสีรุ้งให้เข้ากับเดือนของ Pride Month มีความสดใสเออ
ใช่ถ้าใครเห็นคันนี้ขับไปตามท้องถนนตรงไหนก็สามารถถ่ายรูปได้ หรือถ้าเห็นจอดอยู่ก็เข้าไปถ่ายรูปคู่ได้เลยนะ
ใช่จริงๆ กระจกไม่ได้ติดฟิล์มน่าจะเห็นหน้าพวกเราด้วย
พูดถึง Pride Month กันหน่อย คือบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่าอาจจะยังแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรอะไรอย่างนี้
อื ม
Pride Month เนี่ยมันเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของ lgbtq ก็คือเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศ แต่เอาจริงๆอ่ะ ความเท่าเทียมมันไม่ใช่แค่เรื่องเพศอ่ะ มันคือความเท่าเทียมทุกอย่างเลย
ถูก ใช่ อย่างเช่นพวกเชื้อชาติสีผิวความพิการต่างๆ อันเนี้ยคือความเท่าเทียมหมดเลยนะ
ที่ตอนนี้เขามีเดือน Pride Month เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในอดีตดีกว่าเคยมีบาร์เกย์แห่งหนึ่งอ่ะโดนตำรวจลง
อืม
มีการจลาจลเกิดขึ้น เออ แล้วมันก็มีได้รับความเสียหายอะไรเงี้ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา
อืม
นิวยอร์กหลายปีมากแล้ว
ใช่
แล้วถัดจากปีนั้นน่ะเขาก็เลยแบบว่าสถาปนาเดือนนี้เพื่อมาเป็นเดือนแห่งการระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น เออ ว่าแบบต่อไปนี้เราควรจะมีความเท่าเทียมนะ
ใช่
มันไม่ควรมีใครแบบเกิดเหตุการณ์รุนแรงหรืออะไรที่มันเกิดจากแบบเรื่องความไม่เท่าเทียมอ่ะ
อืมเทสลาเขาก็เป็นอีกเหมือนหนึ่งแรงอะที่มาช่วยสนับสนุนแล้วกัน
เป็นอีกหนึ่งเสียงที่แบบว่าเราไม่ได้ต่อต้านนะ
เออ
ให้ทุกคนมองว่าเรื่องความเท่าเทียมมันเป็นเรื่องปกติที่ควรจะเกิดขึ้นในสังคม
อืม ใช่
แล้วคลิปเนี้ยคือเราไม่อยากดราม่า ถ้าเราพูดอะไรตรงไหนไปที่มันดูแบบ เอ๊ะ พูดแบบนี้ไม่น่าพูดเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน หรือใครอยากจะมาคอมเมนต์อะไรที่มันแบบสร้างสรรค์ เออ ก็มาคอมเมนต์กันได้ แล้วเดี๋ยวตอนแขกรับเชิญขึ้นมาเราจะมาพูดคุยกัน ทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นเป็นแบบจอยๆ ทุกคนไม่ได้แบบว่ามาคอเอ้าฉันจะต้องอย่างงู้นอย่างงี้ไม่
ใช่ no feel สนุกสนาน joy ๆพูดคุยกันสนุก
ใช่ รอดูกันว่าจะเป็นใครแอบใบ้ให้นิดนึง ตสม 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 อ่ะ
เออ
เออ
ห้าหกเจ็ดแปด พบกับพวกเรากับรายการ อีเวอร์ อะไรนะ พวกเรามาจากรายการตู้ซ่อนหมี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบีเบลเลอร์นะคะ
สวัสดีค่ะมอนมาจุกนะคะ
สวัสดีค่ะแม็กกี้ค่ะ เออนะคะ
อ่ะก็คืออันนี้เป็นแขกรับเชิญที่เราบอกทุกคนไปตอนต้นคลิป แล้วก็เป็น อี พี ที่สองที่เรามีแขกรับเชิญด้วย
อ่า
เป็นเกียรติปะเป็นเกียรติปะ
เป็นเกียรติค่ะเกียรติมากเสียงดังมากข้างนอกก็คือร้อนมากแต่เราอยู่ในนี้คือแอร์ฉ่ำเวอร์
เอ
เย็นฉ่ำแบบสุด
อ
เออ
เย็นใช่ปะหลังคาไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นว้ายอุ้ยเพิ่งเห็น
อุ้ย
ไม่คือเพิ่งเห็น
มันเป็นกระจกใสสวย มาก
inner inner inner
อันนี้คือนั่งเทสลาครั้งแรกปะ
ครั้งแรกไม่ต้องบอกก่อนว่าหนูอ่ะที่บ้านมี
ครั้งแรก
ev กับรถ ev เยอะมาก
อ่า อย่างเช่น
เออ
ประมาณเออสิบสองคัน
โอ้ จริงเหรอ
แต่คันนี้ไม่เคยเห็นเลยสวยมาก
เอ้ย
สวยมากนะ
ต้องจิ้มสักคันละ
เออ
เออ
ครั้งแรกเหมือนกันนะที่ได้มานั่งรถแบบหรูหราอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เราสองช่องอะเป็นเหมือนเพื่อนบ้านกันเนอะ
ใช
ใช
อยู่ในองค์ก่รเดียว่กัน
เออ หลายคนอาจจะไม่รู้
วันนี้ก็แบบได้ ได้เลิกได้ชัยมา collab กันแล้วค่ะกับพิเศษก็
ใช่
ใช่นี่
คือ Pride Month
รถคันนี้สีข้างนอกอ่ะดูเป็น Pride Month เหมือน
สีรุ้ง
ใช
กัน
โอ้ยรถสว่ยมาก
เออ
จริงรถสวยมาก
ต้องตัดไปให้ดูเออ
เออ
เพราะว่ารถคันนี้มันพิเศษแล้วก็อยากให้คนพิเศษของเราได้มาลองนั่งไง
ใช่
อ่าฮะก็คือมานั่งเฉยๆเลยวัน
ดีใจ นั่ง
เออ
นี้
เฉยๆนั่งนั่งไม่ feel เมามอยเมาใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอคุยเรื่องอะไรนิดหน่อย ดีกว่ากับช่ว
อ่า
ง
ถามปุ๊บตอบปั๊บอ่ะแล้วต้องตอบต้องตอบความจริงเลยป่ะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ ต้องความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เอ่อให้ไอเป็นคนถามดีกว่า
โอเคใคร
อ่าฮะ
เออ
นึกออกก่อนตอบเลยนะคะทุกคนคำถามก็คือ
ค่ะ
ยกมือนะ ยกมือนะ
เคยมีครั้งไหนไหมที่รู้สึกว่า เฮ้ย เหตุการณ์เนี้ยแหละ คือความไม่เท่าเทียมที่เราเจอมา
เออ แรงอยู่นะ
ใครตอบก่อน ใครตอบก่อน
เฮ้ย
หนูหนู
ก่อน
อุ๊ยอ่ะ
โอ๊ย
มันมีเยอะมาก คือเราย้อนไปเมื่อเราเป็นเด็ก
อือหือ
ประมาณป ห้า ป หกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราไปซื้อส้มตำร้านประจำที่เราชอบซื้อมาก แล้วที่นี้มันก็มีผู้ใหญ่อย่างที่มันมาหลังเรา ผู้ใหญ่ที่เป็นคนโตอะไรอย่างเงี้ย แม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวให้พี่เขาก่อนนะ เอ้า คืออะไรต่อแถวสิทำไมเขาถึงไม่ต่อแถวทำไมต้องแบบต้องให้ผู้ใหญ่ก่อนทำไมอ่ะเออเกี่ยวอะไรนี่ก็เลยงง
เออเออ อือฮะ
หลังจากนั้นมานี่ก็ไม่เคยไปซื้อร้านเขาอีกเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่มันก็ต้องต่อแถวปะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเกิดการแบบไม่เท่าเทียมกัน
จริงจริงอันเนี้ยจริง
ไม่คิดว่าหรืออาจจะเป็นคนรู้จักหรือเปล่า
หรือคิดว่าไม่เป็นไรหรอก
เออ
เดี๋ยวหนูคนนี้ก็บ้านอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยป้าคงไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
จริง
เออ
อ่ะต่อไป
ใครจะเป็นคนต่อไป
ของ
นี่ละกัน
ใครดีครับ
เออ
เออ
เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเกิดมาความไม่เท่าเทียมที่เราเจอบ่อยที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของฐานะเพราะว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำอยู่ระหว่างคนมีเงินกับคนยากจนที่ผ่านมาเร็วๆนี้เลยคือเรื่องโควิดเราจะเห็นได้ว่าคนที่เขาอาจจะไม่ได้แบบมีเงินมากพอเขาไม่ได้รับสวัสดิการหรือความเท่าเทียมเท่ากับคนที่มีชื่อเสียงคือต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกๆโควิดเราอะการที่เราจะหา เอ ที เค หรือการจะตรวจโควิดอะยากมาก
อืม
อืมจริง
แบบไม่ได้แบบทุกวันนี้ที่แบบแย่แล้วก็รู้ผลเลยอืมคนมีเงินคนมีชื่อเสียงก็คือแบบสามารถแซงคิวรัดเข้าไปรักษานู่นนี่นั่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราแค่อยากให้ให้มันมีความเท่าเทียมตรงนี้เกิดขึ้นในไม่ว่าจะเป็นฐานะไหน
เออเออ จริง
ไม่ใช่แค่ฐานะนะเออ
ความมีชื่อเสียง
เออเออ
ความความเป็นอยู่ของมนุษย์อย่างเช่นกรุงเทพกับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเนาะ
กูอยู่ขอนแก่นอะกูกลับบ้านไม่มีรถเมล์ให้กลับต้องแบบต้องไปหลายต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันอันนี้ก็คือความไม่เท่าเทียมที่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นัดไม่เคยเจอปะ
ของฉันเหรอของฉันถ้าเจอกันบ่อยๆคือเรื่องของ การทำงานงานบางที่อ่ะรับแค่ผู้หญิงรับแค่ผู้หญิง
อือหือ
เอ
แต่แต่ว่าฉันอ
อ่า
อ
ยากทำเว้ยเขาก็บอกแล้วว่าเออเพราะว่างานเนี้ยถ้าผู้หญิงทำอ่ะแล้วมันจะลื่นกว่า
ใช
อ่า
แต่เรารู้สึก่ว่าถ้าสมมติว่าได้ลองเปิดใจให้แบบอย่างเราอ่ะไปลองอ่ะแล้วถ้ามันทำแบบสร้างแบบมูลค่า
อืม เออ
ได้มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่แบบจะทำให้ปังเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เออคือน่าจะให้ลอง
อืม
ใช
ก่อน
่
จริงกระเทยก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เอามาต่ออีกที่คำถามหนึ่งก็คืออยากรู้ว่าแบบพี่ๆอ่ะเป็น
เออ
lgbtq ใช่ไหม
อืม
แล้วคือแบบมีวิธีการพูดยังไงให้แบบที่บ้านยอมรับบ้างอ่ะเออเผื่อมันืจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน
อ่าฮะ อ ม ไม่เคยมานั่งพูดแบบจริงๆจังๆเลยใช่เกิดมาก็คือเป็นอ้อนแอนเลย
จริงจัง
ใส่กระโปรงเอา
อืม
น่ารักแต่เกิด
ซิ่นมานุ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาค่อยๆซึมซับว่าเราเป็นนะนี่คิดว่าพ่อกับแม่น่าจะแบบ
รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วแต่เขาไม่พูดจนถึงทุกวันเนี้ยเขาก็ยังไม่พูดแต่แต่เราอ่ะก็คือพูดไปนะว่าแบบเราอยากมีผัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออ อืม เออ
เอออีดอก
ก็แบบหัวเราะหัวเราะขึ้นมาเคยถามแม่ครั้งหนึ่งว่าแบบแม่อะอยากให้แบบเราอ่ะมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่ก็บอกว่าเอออยากให้มีเมียอยากให้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเออ
อืม
ไม่ได้ว่าอะไรเป็นไม่เถอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือ นี่โตมากับของเล่นถ้าจะรู้ว่าแล้วทีเนี้ยแม่อะคือซื้อของเล่นมาหลายแบบมากแล้วมีครั้งหนึ่งตอนเด็กแม่บอกว่าแม่ซื้อบอล
อืม
กับ
อ๋อ
อืม
บาร์บี้เสื้อผ้าผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าอ่า
แล้วสิ่งที่ลูกจับอ่ะคือพวกเสื้อผ้าผู้หญิงเห็นชุดเซเลอร์มูนลูกยิ่งก็ยิ่งชอบอีกอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นดราก้อนบอลลูกไม่เอาเลยการ์ตูนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเขาก็แบบเริ่มรับได้ที่ครั้งหนึ่งเราก็บอกตรงๆว่าแบบแม่เออหนูอ่ะเป็นเพศที่สามนะแล้วหนูก็แบบชอบ
เออ
อืม
ผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม
เขาเอ้ยรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าแม่ก็แค่แบบทำแบบว่าไม่ให้ใครบอกว่าไม่ใช่ลูกฉันเป็นลูกชายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออพอข้างบ้านเขาก็ดูออกกันใครก็ดูออกเพราะมันกระตุ้งกระติ้งเกิน
เออเออ
ทีเนี้ยเขาได้บอกว่าเออแม่ก็ขอเรื่องนึงแล้วกันนี่คือข้อแลกเปลี่ยนเลยนะอย่าไปกินเหล้าอย่าไปสูบบุหรี่อย่าไปยุ่งกับยาเสพติด แก
อืม
เออแต่พี่แม็กไม่กินจริง
แล้วฉัน แล้วฉันไม่กินเหล้าจนถึงสามสิบเอ็ด
ใช่
อืม
ฉันแบบโอเคแม่ขออันนี้หนูจะทำตามสิ่งที่พ่อขอคือไม่ว่ายังไงขอเรียนให้ได้เกรด
จริง
A แล้วนี่ก็แบบ
เออ
มึงแล้วกูแบบเรียนแบบปกติก็ C กับ D อ่ะแล้วแบบช่วงมหาลัยคือแบบโหดมากอ่ะเรียนแบบเอา A เพื่อเขาอ่ะ
เป็นอะไรก็ได้แค่ทำให้เขาภูมิใจอย่าง
อ่าฮะ
ใช
งี้ป่ะ
จริงๆไอ้ว่า
่
อืม
พ่อแม่พี่แม็กอาจจะแค่แบบอยากกระตุ้นพี่แม็กเออเออให้ให้พัฒนาขึ้นแต่ว่าจริงๆ
อยากกระตุ้นอยากกระตุ้น เออ
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
แล้วเขาก็ยอมรับได้อยู่แล้วเออ
เออ
ใช
ใช่
่
ในความโชคดีของหนูคือพ่อแม่หนูไม่เคยคาดหวังอะไรเลยที่เขารู้เพราะว่าหนูไปขโมยชุดผู้หญิงเพื่อนขโมยชุดผู้หญิงเพื่อนที่แม่ซื้อมาให้เพื่อนอี
เออ
ที่โรงเรียนเหรอ
อีกิ๊กไม่ใช่อีกิ๊กเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนูคนแรก
กิ๊กมาทวงชุดนะเหรอ
เด็กมากป่ะเด็กมากป่ะ
อีกิ๊ก เด็กมากแล้วหนูก็ไปขโมยมันมาใส่เลยว่าแม่หนูสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นแม่ก็รู้เลยก็คือเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องบอกพ่อแม่เลยรู้มาตั้งแต่ใดเลยแล้วสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากคือประทับใจพ่อแต่พ่อหนูว่าโตขึ้นหนูกูเปิดร้านเสริมสวยให้มึง
เออ ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เลิศ
เออเป็น feel แบบว่าเป็นอะไรก็เป็นเถอะขอเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้
น่ารัก ใช่ใช่ใช่เป็นประโยค
ใช่
ยคำเนี้ยคือแบบพูดทุกครอบครัวจริงๆนะ
อืมอืม
จริง
เออนั่นแหละก็เราสามคนก็ถือว่าโชคดีที่แบบพ่อแม่ไม่กีดกันแต่ว่ามันก็มีหลายครอบครัวที่แบบว่าปิดกั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นกำลังใจให้
ใช่จริง โพสเรา เราคิดว่าเราอยากแบบสร้างครอบครัวมีลูกอะไรอย่างงี้ไหม
อุ้ยทุกคนมีคิดอยากมีผัวหมดแหละ แต่ทำยังไงได้ก็สมรสเท่าเทียมมันยังไม่มีไงมันไปชีวิตเราจะไปอยู่ไงไม่มีคนดูแลไปเป็น homeless หรอมันไม่ได้ปะ
แม่บอกว่ากระเทยหารักแท้ยากหรืออะไรอย่างเงี้ยต้อง
อ่ะ
อุ๊ยปัญหาหลัก
ระวัง
ในสื่อก็มี
เลย
นี่ว่าไม่ต้องแบบว่าให้กระเทยไม่เจอรักแท้หรอกนี่ว่าในชายหญิงก็เหมือนกันการที่เขา
อืม
จริง
คบใครคนหนึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่รักแท้ของเขาก็ได้ถูกไหมมันก็เหมือนกัน
อืม ใช่
เดี๋ยวขอถามพิธีกรได้ไหม
อ่าได้
ได้
ถ้าให้ไปคบกับเพศเดียวกันเราสามารถคบได้ไหม
ได้
ได้
ยังไงยังไง
ถ้าแบบคุยกันได้แล้วมันรู้สึกดีอ่ะ มันก็คือรู้สึกดีอ่ะ
เออเนาะ
อืม
มันไม่ไม่ได้
จริง
จริงๆมัน
มองเพศเลยอ่ะ
จริงจริง
อ่า
แต่ว่าไม่ว่าเขาจะแบบเพศอะไรอ่ะแต่ถ้าเรารู้สึกชอบก็คือชอบ
จบหนูคบกับพี่ปังได้
วันหนึ่งมันเกิด spark อ่ะเอาได้ถ้าวันหนึ่งพี่เกิดแบบเอ้ยบีแม่งน่ารัก
เออ
เออ
ว่ะ บีแม่งน่ารักบีแม่งน่ารักว่ะ
พอมันนี่ก็รู้สึกว่าโลกมันไปไกลเหมือนกันเนาะ
ไกล
เนาะโลกมันแบบมันไม่ได้หยุดแค่นี้แล้วว่ะ
มันก็คือมนุษย์กับมนุษย์อะเนาะใครจะคบกับ
จริง
เออ
ใครก็ได้อะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ไหนที่ไหนพี่ปัง
ช็อกโกแลตวิวแล้ว
ถึงช็อกโกแลตวินแล
ช็อกโกแลตวิว้แล้ว
ว
อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนลงไปดูข้างนอกรถแล้วก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันดีกว่า
มึง
เป็นไง feeling การนั่ง
เอาตรงๆป้าคือเราหลับตลอดทาง
อ่าแสดงว่าสบาย
มันนอนสบายมากแล้วก็สิ่งที่ทำให้เปิดโลกเลยก็คือว่าเทคโนโลยีรถมันไปไกลมากคือ
วัน
เออเออ
แบบ ปกติที่เราเปิดคันอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ต้องละมันแค่กดติ๊กกดติ๊กกดนั่นก็ขยับได้รู้สึกว่าประทับใจในการนั่งรถครั้งนี้มากค่ะในช่วงเทศกาล
เออ
Pride Month นะคะก็ยังไงก็ฝากให้พวกชาวหลากหลายทางเพศผู้หญิงผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่นะคะจงรักในรูปร่างและเรือนร่างของตัวเองนะคะแล้วก็มีสิทธิเสรีภาพแล้วก็ความเท่าเทียมแล้วก็ความเสมอภาคมาแสดงความรักต่อทุกคนต่อเพศเดียวกันหรือว่าเพื่อนๆพ้องๆอะไรอย่างนี้คนใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือน
อืม อ่า อือหือ อ่าเพื่อนมนุษย์ อือหือ
Pride Month ค่ะ
จริงๆวันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบหนึ่งเรื่องราวหนึ่งบทเรียนให้แบบการใช้ชีวิตของ แอล จี บี ที เนอะว่าจะใช้ต่อยัง่ไงแล้วมีวิธีการแก้ยังไงก็อยากให้เอาเรื่องนี้ไปสามารถใช้ได้จริงๆเนาะใครที่ดูอยู่
ใช อ่า
ก็เหมือนแบบว่าให้เคารพสิทธิและเสรีภาพของกันและกันทุกคนเท่าเทียมกันใช
ใช่ ใช่แ
่
ใช่ค่ะ
ละที่สำคัญนะคะหลังจากดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง EV Girl ด้วยนะใช่
อ่ะแล้วก็ฝากผลงานกันหน่อยของตู้ซ่อนหมี
อ่ะพี่มอส
โอเค
อ่าฮะก็คือฝากช่องตู้ส้นหมีด้วยนะครับ ก็มีทั้ง YouTube ไอ จี TikTok Twitter Facebook ทุกช่องทางเลยไปกดไลค์
ใช่ไปกด sub
กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ไปดูคอนเทนต์สนุกๆและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใครอยากได้รถคันนี้ก็สามารถไปซื้อได้เลยนะคะเทสลาสีสวยเวอร์อะไร
ที่
อ่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันหน่อยดีกว่า
เวอร์ ได้เลยต้องลง
ได้ไฟจอย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า